สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าเล็กแชนแนลนะคะ เจอกันวันนี้ป้าเล็กก็จะมีเมนูง่ายๆมานำเสนอเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าเล็กจะพาเพื่อนๆมากินราดหน้านะคะ ราดหน้า ง่ายๆสไตล์ป้าเล็กนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบและเครื่องปรุงกันเลยค่ะ วัตถุดิบชิ้นแรกนะคะ ก็จะเป็นเส้นใหญ่นะคะ อันนี้ป้าเล็กเอาออกมาจากตู้เย็นนะคะ เขาก็จะแข็งๆนิดนึงนะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปผัดแล้วเขาก็จะนิ่มเหมือนเดิมค่ะ เนื้อหมูนะคะ ยังไม่ได้หมักค่ะ ผักคะน้าค่ะ แป้งข้าวโพดนะคะ ละลายไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครไม่มีแป้งข้าวโพดก็ใช้แป้งมันนะคะ แป้งมันสำปะหลังใช้ได้เหมือนกันค่ะ ในส่วนของเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีซอสฝาเขียวค่ะ เต้าเจี้ยวนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำปลานะคะ ซอสหอยค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ พริกไทยนะคะ เอาไว้โรยตอนที่เรา จะเสิร์ฟนะคะ แล้วเราก็จะมี พริกป่นนะคะ กับมะนาวนะคะ เสิร์ฟอีกทีนึงนะคะ เรามาปรุงเนื้อหมูกันนะคะ เริ่มจากนะคะ ซอสฝาเขียวค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ นิดเดียวค่ะ เพราะว่าเนื้อหมูของเรามีนิดเดียวนะคะ ทุกอย่างนะคะ ใส่ อัตราส่วนตามวัตถุดิบของเราที่เรามีนะคะ ซอสหอยค่ะ ก็นิดเดียวเหมือนกันนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ ปลายช้อนค่ะ พริกไทยป่นค่ะ หนึ่งจวดพอนะคะ แล้วเราก็ บี้ให้เขาเข้ากันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วัตถุดิบที่เพิ่มเติมนะคะ ก็จะมีน้ำเปล่า แล้วก็กระเทียมนะคะ นอกจากจะลืมน้ำเปล่าลืมกระเทียมแล้วนะคะ ป้าเล็กยังลืมแนะนำซีอิ๊วดำหวานอีกนะคะ เราจะมีซีอิ๊วดำหวานด้วยนะคะ เป็นส่วนประกอบของเครื่องปรุงนะคะ เราจะคลุกซีอิ๊วดำหวานกับเส้นของเราก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาไปผัดนะ ถ้าเราทำวิธีนี้มันจะง่ายค่ะ เวลาผัดก็คือเขาจะเข้ากันเรียบร้อยแล้ว เส้นก็จะแข็งๆนะคะ สังเกตได้เลย แต่เวลาผัดแล้วเขาก็นิ่มเองค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ดำมากดำน้อยแล้วแต่เราเลยนะคะ ชอบดำมากก็ใส่มาก ชอบดำน้อยก็ใส่น้อยนะคะ ความชอบของคนเราไม่เหมือนกันนะคะ เราจะมาผัดเส้นกันก่อนนะคะ เส้นของเราก็หอมแล้วก็นุ่มแล้วนะคะ เราก็จะปิดแก๊สเลยค่ะ เราก็มาลงมือทำกันเลยนะคะ เริ่มจากใส่น้ำมันเล็กน้อยนะคะ ใส่กระเทียมที่บุบไว้ แล้วเราก็นำหมูที่เราหมักไว้นะคะ ลงไปผัด เสร็จแล้วเติมน้ำค่ะ น้ำเริ่มเดือดแล้วเราก็ เติมเต้าเจี้ยวนะคะ ซอสหอยค่ะ ซอสฝาเขียวนะคะ น้ำปลาค่ะ ทุกอย่างอย่าเพิ่งเติมเยอะนะคะ เพราะว่าเครื่องปรุงทุกอย่างที่เราใส่ลงไปนะคะ คือมีรสชาติเค็มทั้งหมดค่ะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ น้ำตาลทรายนี่ขอสามช้อนก่อนเลยค่ะ ชิมรสนะคะ เพิ่มน้ำปลาค่ะ แล้วก็เพิ่มซอส ถั่วเหลืองนิดนึงนะคะ ได้ที่แล้วนะคะ เราก็ จะเติมแป้งแป้งมันหรือแป้งข้าวโพดใช้ได้ทั้งสองอย่างนะคะ อย่าเพิ่งใส่ไปทีเดียวเยอะๆนะคะ ของป้าเล็กเอาแค่นี้พอแล้วนะคะ ใส่ผักคะน้าลงไปเลยค่ะ ปิดแก๊สเลยนะคะ